สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องซีบีครับ มาแล้วครับอีลามาแล้ว นี่มาจากกองถ่ายเลยครับ เพิ่งมาถึงนะครับเพิ่งมาถึงหน้างานครับ สวัสดีครับ มาแล้วนี่เพิ่งมาถึงครับ มาแล้วมาแล้ว
เอาเลยลูกมา
คณะรถตู้ก็มาแล้วครับ
มาจาก สายใกล้ สวัสดีครับลู
โอ้
ก
ย
ตบมือตบมือนะตบมือนะตบมือตบมือ
เผ็ด โอ้ เหลื่อมยาบยาบ
น้องงงเลย
นี่ยังวะ
อีหยังวะคือหยังวะ
นี่ยังวะหัวหน้าคณะ
ตบมือให้ลูก
บ่
ครับ
อีหยังวะน้องงงเลยวะนี่อีหยัง
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อมีอีกมีอีก
นี่
มีอีก
เอาตบมือเอา
ข้างนอกมันห่อนลูกข้างนอกมันห่อนแห้งข้างในดีที่สุดครับลูกข้างในดีที่สุด
ห่อนได้ลูก
โอ้จะแต่งหน้า
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ก็ได้
โอ้จะนะ
ห้องนี้ห้องนี้
ห้องนี้ก็ได้นี่
ห้องในห้องใน
นี่ลูก
มีอยู่
มีอยู่เอาเก้าอี้เข้าไป
หมอนอิงหมอนอิงตบมือตบมือ
เอาตบมือโอ้
ถึงแล้ว งงงง
แม่งหยังครับ
พี่แก้มพี่แก้มพี่แก้มมาถึงแล้ว
โอ้ยยายยายยาย ตบเด็กบอกตบไปแล้วจังหน่อยตบไปแล้วยัง
ตบไปแล้วเนี่ย
โอ้ยยืนบุดผู้อยู่อยู่
ต
โอ๊ยอุ๊ย
บไปแล้วเนี่ยตบไปแล้วเนี่ย
ไอ้บอกหลายเทื่อแล้วว่าเวลาพูดกับคนอื่นอยู่ข้างนอกเอา small talk ออกจากหู
เออ
ถ้าเขาเอา small talk อัดใส่หูนี่ เราจะเหมือนเราพูดเบา
เออ
แต่ว่าเสียงมันดัง
เออ
มูเขาบอกธรรมดาเดี๋ยวของอุ่นหู เออ
ที่เบาเสียงดังหย่อนหูนี่หูมีสมอทอก
บ่ได้อูด
small talk
บ่ได้ใจแล้ว
ก็เลยใช่
มันแปดร้อยอยู่จังไหน
small talk แก้มนะ
อ่า
ระบบดึง
อ่า
เห็นบ่เห็นถ้าสายดึงเจ็บบ่
เอ๊ะ
ย่ามจีใส่ดึงออกมา
ดึงออกมาเป็นเส้นยาวๆเลยเนาะ
แมน
คือในเขาเล่นมายากลเนาะโอ
แมน บานนี้
้
อันนั้นมันฉีก
ย่ามเศร้าใส่กระถอดออกจากโทรศัพท์ดีดหูตับไป อย่าใส่หลายหลาย
แบบนี้เองพ่อนางเอกแก้มเสียงดังกันแปดหลอดกันย้อนทั้งสี่ตัวนี่
บ่แม่น
ใส่สมอทอกไว้ติดหูตลอดเวลา
บ่แม่น มันเสียงดังตาไหน
แม่นว่ะอีหลีว่ะ
จ้า
พอดีอยู่พี่
ทีมพระเอกครับเหลื่อมหยาบหยาบ
มันนี่แดงครับ
โอ้ มีแต่แดงกับแดงมา จะถูกจะแพงไว้แดงไว้ก่อน
แนวไหนลูก แนวไหนลูก ป้อนลูก
ดักย้อนย้อน
ปิดตาลูกปิดตาลูก
ปิดตาปะนี่ปากเบี้ยวพร้อมปากเบี้ยว ปากเบี้ยวพร้อม
ปิดตาไหมปิดตาไหม
เอบเอบเออเอฟเอฟเออเอฟเอฟ
หารอบลูกปิดหารอบเอาไหม3 2
1 2 3 4 5
เอากลับ
ห้ารอบตัว เอาไหมสเต็ป พ่อครับสอนลูกนี่แหละเนาะ เอา
สอนอย่างไรมันก่อนเก่งกว่าข่อยอีก
แน่นว่ะ เหลืออยู่ท่าหนึ่ง
ได้เลย
เอ็นเดาเอลไว้หาจี้
เดามันเดาเป็นกว่าผมอีก
ไปเบิ่งก่อนเบิ่งพระเอกก่อน
ลองเดาดูลูก
เอาลองเดาเบิ่งก่อนดู
เดา
เดามันเป็นฮอน
เดามาข้างหน้าเดาขึ้นหมอแค้นน่ะเออ
เออ
เอาแต่เอลลูกเอาแต่เอล
เอลมาเอล
ตีแต่เอลลูกตีแต่เอล
บ่แมนบ่เป็นแล้ว
แมนแมนเป็น
พ่อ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  พ่อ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  พ่อดูเอ๊บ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 เออเอ๊บเอ๊บ
งัด
เอาแต่เอลเอาแต่เอล
งัดมันต้องงัดลูกงัด
เอาไหม
งัดงัดอย่าไปทำหัวใจบ่ต้องตื่นเต้นลูกดูซื่อๆลูกงัดงัด
งัดเอ้า
งัดทางงัด
เอ๊บ
งัด
เอ๊บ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 เออ
แบบนี้นะหัวขี้ยุ่มแม่
ยุ่มดักยุ่มดัก
ยุ่มดัก
บักตันเนอะบักตัน มาครับพี่น้องครับ สาวน้อยสิขึ้นแล้วเด้อพี่น้องเด้อสาวน้อยสิขึ้นแล้ว สาวน้อยสิทำการแสดงแล้วครับ ฟาร์มาครับฟาร์มาครับ เลิกที่2ครับผม วันนี้มีกลุ่มปิดด้วยใช่ไหมเมียน <laughs> มีกลุ่มปิดด้วยใช่ไหมวันนี้
มีกลุ่มปิดค่ะ ตอนนี้ยังเข้าทันอยู่ค่ะ เพราะว่าสาวน้อยยังไม่ขึ้นเวทีค่ะบัตรราคา100 บาทค่ะ ทักมาได้เลยสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟน
เลิกตี 2เนาะ
แมนค่ะยังทันค่ะยี่หลาขึ้นกตี 1แล้ว
ซื้อบัตรตอนนี้ยังทันนะครับพี่น้องครับ ซื้อบัตรออนไลน์ตอนนี้ยังทันนะครับ มาเลยครับมาเลย พี่ลากับพึ่งมาฮอดครับ มามามาพอมาครับ มาแล้วนี่พี่เคมาแล้ว พี่เคก็มาแล้วนี่ KOK Entertainment นะครับฝากติดตามเพจของพี่เคด้วยนะครับแฟนคลับ FC ครับ
นี่วันนี้เราอยู่ด้านหลังวันนี้ไปดูกลุ่มปิดกันเนาะ
ครับวันนี้มีกลุ่มปิดครับพี่เคครับ
กลุ่มปิด นี่กลุ่มเปิดใช่ไหม มาเดี๋ยวไม่พี่ไม่รับสายพี่น็อก
เออเข้าใจอยู่ค่ะ
พี่น็อกมา
เข้าใจพี่อยู่ค่ะ
พี่น็อกร่วงเลย
หามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่รับ
ใช่ไหมน็อก รุ่นตื่นบ่ายนะพี่เช้านะรุ่น9 โมงนะ แล้วก็
ทางเลือกสุดท้ายของหนูเลยค่ะ
ใช่ไหม พี่ร่วงสวัสดีครับพี่ร่วงจริงพี่ร่วง
มาครับพี่น้องครับ ในกลุ่มปิดครับ บัตรราคา100 บาทครับ บรรยากาศด้านหลังนะพี่น้องเออ สาวหน่อยยังมันขึ้นโอ้สวัสดีผู้จัดการโอ้ สุดยอด สุดยอดเลยผู้จัดการมื้อนี้ฮอตฮอตมากมื้อนี้ ฮอตทุกฉากมื้อนี้ เข้าทุกเฟรม รวมกับดาราไหม
เสี่ยนนท์บ่อยู่ดึกเอาเลยเหรอสามคลิปอยู่ในสตู
โอ้ฮอตทุกฉากฮอตทุกเฟรมไม่ผู้จัดการมื้อนี้ เสี่ยนนท์ก็ไปเบิ่งบ้านอยู่
ผู้เดียวเลยเหรอ
เออ
เอาผักกันหน้าวะผักมาหลายแต่ว่า
เออ ยาวอยู่ผู้เดียวเนาะ
เออ
มาครับพี่น้องครับบรรยากาศด้านหน้าก็ยังแฟนคลับ FC สวัสดีครับ ครับ บอลาพึ่งเองพึ่ง
จะพ่อ เอาเหรียญเพชรขนาด
ครับผม
เสียบี
ครับ มาแล้วครับมาแล้ว
เต็มแล้วพี่พี่อยู่ไหน
ยังเลยมีโต๊ะว่างอีกเยอะ มาด้วยครับมาครับ walk in ได้ครับบัตรราคา150 บาทครับหน้างานครับ walk in เข้ามาได้เลยครับ บัตรราคา150 บาทหน้างานนะครับ walk in เข้ามาครับอีสานตะวันแดงกรุงเทพนะครับนี่ อีสานตะวันแดงกรุงเทพครับ walk in เข้ามาได้เลยครับบัตรหน้างาน150 บาทครับ walk in เข้ามาจ้องโต๊ะจ้องที่นั่งได้เลยครับโต๊ะยังว่างโต๊ะยังว่างพี่น้อง โต๊ะยังว่างครับ ชั่วโมงนี้ พากันเข้ามาได้เลยครับ อยู่ตรงแยกคลองตันนะครับตรงข้ามกับโรงเหล้าตะวันแดงที่เคยมาเล่นนั่นแหละครับ ที่เคยมาทำการแสดงนั่นแหละครับ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อครับ ผู้ใดมาบ่ได้ครับ บัตร ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ ยังท่านนะครับสาวน้อยพระนิขึ้นเวทีครับบัตรราคา100 บาทนะครับทักไปที่เพจสาวน้อยแฟนเพจนะครับเงื่อนไขเดิมเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ ฟาร์มาครับฟาร์มาครับอุ๋งอิ๋งกับมาฮอดแล้วบอดโจกับมาฮอดแล้วครับเอาโอเคครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ